รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์นอกจากจะมีหน้าที่หลักในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมในอนาคตแล้ว ยังมีภารกิจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ด้วย ซึ่งสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ด้วยการถอดบทเรียนจากโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย เพื่อเริ่มนำร่องที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 จังหวัดเพชรบุรี ก่อนที่จะมีการขยายผลไปยังโรงเรียนอื่น ๆ ต่อไป แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 จังหวัดเพชรบุรี เราจะมาดูกันว่าเขาถอดบทเรียนกันอย่างไร ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 จังหวัดเพชรบุรี เปิดทำการเรียนการสอนเป็นโรงเรียนประจำนะครับ รับเด็กด้อยโอกาส เด็กที่เข้ามาอยู่กับเราที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่มาจากครอบครัวที่แตกแยกครับ เมื่อเขาเข้ามาเรียนกับโรงเรียนประจำก็ต้องมีการส่งเสริมทั้งด้านสุขภาพอนามัย แล้วก็มีการฝึกอาชีพด้วยสำหรับทางด้านการส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัยเนี่ยก็มีการฝึกกายทุกเช้า กีฬาที่เราส่งเสริมที่โรงเรียนของเราเนี่ยสามารถเข้าไปแข่งขัน แล้วก็ได้รางวัลมาเช่นการกระโดดเชือกอะไรต่างๆเนี่ยต้องใช้คนถึง100 คนทั้งนี้ทั้งนั้นก็หมายถึงว่าความพร้อมเพรียง แล้วก็การวิ่ง 31 ขา นอกจากนี้ยังมีกีฬาประเภทอื่นที่เราก็ส่งเข้าไป การเล่นกีฬาเนี่ยอย่างเดียวก็คงไม่พอ ทางโรงเรียนก็ยังมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องส่งเสริมอาชีพให้หลากหลาย มีทั้งอาชีพงานประดิษฐ์ การทำขนม อาชีพทางด้านการเกษตร ก็มีการเลี้ยงโคนม มีการเลี้ยงสุกร การเลี้ยงแพะ การเลี้ยงแกะ แล้วก็การเลี้ยงไก่ ไก่นี้เรามีทั้งไก่เนื้อแล้วก็ไก่ไข่ นี่ก็เป็นอาชีพที่เราพยายามส่งเสริมให้หลากหลาย ทางสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะครับ ก็ได้มอบหมายให้ทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 เนี่ยไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนวชิราวุธ แล้วก็เอามาเป็นแบบอย่างโดยการถอดบทเรียน เราก็พยายามที่จะว่าเอาบางสิ่งบางอย่างที่เข้ากับบริบทของเราเนี่ยมาปรับ อย่างเช่นการเดินแถวการสร้างวินัยให้กับเด็ก การเป็นผู้นำรุ่นพี่ที่ดี การสวดมนต์อะไรต่างๆ ที่นำเอามา แล้วก็มีห้องสืบค้นทางด้านวิชาการ เราก็พยายามเลียนแบบมาจากทางโรงเรียนวชิราวุธนะวิทยาลัยอันนี้เราก็พยายามเอามาปรับเอาให้เข้ากับบริบทของเรา ก็เป็นที่ทราบแล้วว่าความเหมือนบนความต่าง สามารถที่จะบูรณาการให้เข้ากันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการสร้างวินัยในตัวเอง ให้เด็กเขาเรียนรู้ว่าถ้ามาอยู่ประจำเนี่ยถ้าทุกคนมีวินัยในตัวเองปัญหาต่างๆ ก็จะไม่เกิด มันก็ถือว่าช่วยได้เยอะที่เราไปดูงานกับโรงเรียนวชิราวุธมานะครับ ก็ต้องขอบคุณทางสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ท่านดรสุดาสุขอำเนี่ยท่านก็สนับสนุนให้ทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 เนี่ยได้ลองเอาไปเรียนรู้ดูแล้วก็พยายามปรับปรุงให้เข้ากับตนเองของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ซึ่งอาจจะเป็นแบบอย่างต่อโรงเรียนอื่นในวันข้างหน้าก็ได้
ระหว่างโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยนะครับกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 เนี่ยนะครับหลายคนอาจจะมองว่ามันมีความแตกต่างกัน แต่ในความคิดเห็นของผมแล้วเนี่ยผมกลับมองว่าความเหมือนที่มันไม่แตกต่างกันเลย ก็คือว่าทั้งสองโรงเรียนนี้เนี่ยมุ่งที่จะผลิตคนดีให้กับประเทศชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายตัวนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับสถาบันการศึกษาในลักษณะของโรงเรียนประจำ
การที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 ได้ถอดบทเรียนนักเรียนประจำของโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยมาใช้เนี่ยผมว่าดีนะครับ เพราะว่าการอยู่โรงเรียนประจำของเราเนี่ยเราจะมีความสุข เราจะได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เราเรียนรู้ และไม่ใช่ทำเฉพาะเรื่องของความรู้พื้นฐาน แต่ว่าเรียนรู้ทั้งทักษะชีวิต แล้วก็ทักษะอาชีพ ในที่นี้หมายความว่าเราเรียนทั้งศิลปะดนตรี วัฒนธรรม กีฬาด้วย ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนแล้วก็คุณครูแล้วที่จะใช้โอกาสในการใช้ชีวิตให้มีประโยชน์สูงสุด ให้นักเรียนได้เติบโตขึ้นมาเพียบพร้อมด้วยการเป็นคนมีความรู้เป็นคนมีความสามารถ แล้วก็เป็นคนมีคุณธรรม อันนี้ก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทิศทางที่ดีครับ
นี่ก็คือบริบทหนึ่งของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ครั้งหน้าจะเป็นที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามกับมองมุมใหม่ Five Focus นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ